ฝนตกแต่ลมไม่ตกเดี๋ยว สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม Eak Diving นะครับ วันนี้ Eak Diving เอาเรือบันไดมานะครับมาหายิงปลาที่หลังเขื่อนลำพระเพลิงนะนี่ลากเรือมาตั้งแต่เช้านะครับ เดี๋ยวเอาเรือลงแล้วก็ พายหายิงปลาแถวนี้นะลุ้นดูกันครับว่าจะหมานหรือเปล่านี้จัดไปครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาเรือพายขึ้นไปข้างบนครับ เจอน้าน้าเอาเรือลากขึ้นไปให้ ผมยังไม่ได้ประกอบบันไดนะ แค่ประกอบเรือเฉยๆแล้วก็ เดี๋ยวมัดเรือลากขึ้นไปกัน หางเรือพอ <laughs> พอดีเลยวันนี้จะขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ เราเอารถจอดจอดไว้บนสะพานลงใต้สะพานนู่นแล้วก็ เอาเรือลากไป ไปข้างบนนู่นขอติดตามดูกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันพี่น้อง เบาเบาเบา เบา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  เอา <laughs> ไปแรงแล้วมันรุดแม่นั่นน่ะ <laughs> เรียก เรียกนะแกไม่ได้ยิน โอ้โหเบาเบารุดไป อันนี้มัน มันใบแรงแล้วนี่มัน
มันตานน้ำ
ต้านน้ำแล้วมันรุดไงพอมันรุด
ทอดก่อนทอด
รุดออกไปข้างนึงเลย เดี๋ยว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 แปลงก่อนเกือบตกน้ำเลยพี่น้อง โอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงด้านหลังแล้วนะ เดี๋ยวเราประกอบเรือบันไดก่อนนะครับ จัดไปครับพี่น้อง พอดีผมเอาแว่นสำรองติดกระเป๋ามาด้วย เอาให้น้า น้าแกก็ยิงปลาด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่
ยอด
แกก็ยิงปลาด้วย ตัวเล็กนะ ผมเห็นตัวใหญ่มันขึ้นอยู่นะครับ ตัวเล็กขึ้นมาก็เลยยังไม่ยิงนะ ทำคลิปยิงปลาผุดนี่ยากมากนะครับต้องเปิดกล้องไว้ตลอดเวลา ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาตอนไหน กว่าจะได้แต่ละช็อตนี่โคตรยากพี่น้อง ผมว่าดำน้ำยิงปลายากแล้วมาเจอยิงปลาผุดนี่ แบตหมดเป็นก้อนนี่บางทีไม่ได้ยิงไม่ได้ช็อตเลย น้อง มาใส่มองนะฮะ เดี๋ยวดูให้ ลุงลุ้นดูกันว่ามันโดนแบบไหนหรือว่ามันจะหลุดไปแล้วหรือยังไง เดี๋ยวให้น้องดำ ให้นะ อ่ะอ่ะยังดึงอยู่นะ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  อยู่ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่พี่น้องสายยังกระตุกอยู่นะ เราลุ้นดูกันพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่หรอกดูน่าจะประมาณสักสองโลนี่แหละ <laughs> ถ้าดูในสายตาดูในน้ำนะ สองกิโลได้อยู่ เดี๋ยวรอลุ้นดูกัน รอลุ้นดูนะครับ ลองดำลงไปดูแล้วครับ ลึกไหม ไม่เจอสายเนี่ยไล่สายไปก่อน เออโดนอยู่พี่น้อง มาแล้ว มานี่เอามานี่มาถ่ายใกล้ๆดิ ดัดแรกแขกหมานพี่น้อง นึกว่าไม่อยู่โดนครับโดนครับนี่ครับ โอ้นึกว่าสองกิโลไม่ใช่เนี่ยเนี่ยสามมันแหละ สวย โอ้ยขอบคุณครับอืม มามือนี้เปิดฉากได้สวยงามครับนัดแรกครับ แจ๋ว เดี๋ยวนะครับขอบคุณมากครับน้องอะไรนะ
ทำครับ
น้องทาม จัดไปครับ น้องทามมายามมองตรงนี้พอดี บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดำให้ <laughs> มาแล้วครับมือนี้จัดไปพี่น้อง จับเวลาดูอยู่ครับแปดนาที ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้อง ฝนลงแต่ว่าอย่าลมแล้วกัน <coughs> ฝนตกแต่ลมไม่ตกเดี๋ยว โดนไหมครับ หางขึ้นนะฮะ หางน้ำขึ้นวุบเลยครับ อู้ ไม่น่าโดนพี่น้อง โอ้ย ไม่น่าโดน มันไม่หันข้างให้ เฮ้ย เสียดายเนาะ ฝนตกดูน้าแกได้ตัวหนึ่งนะครับยืนอยู่บนหัวเรือยิงนะ ดูปลา ดูปลากันนะครับ โอ้โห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  ตัวนี้น่าจะมีไซส์เจ็ดครับ หกเจ็ดโลได้ตัวนี้ โอ้สุดยอด <laughs> ยืนบนหัวเรือยิงยิงได้ <laughs> แจ๋วไปเดี๋ยวย้ายไปข้างหลังโน่น เพราะว่าคลองแคบข้างหลังปลามันขึ้น ยิงง่าย เฮ้ยมันเอาจริงเลยเฮ้ย มันเอาแรงว่ะ มันเล่นจริงว่ะฝนน่ะพี่น้อง วันนี้ไม่ร้อนนะเย็นสบายถ้าไม่มีลมอ่ะยิงได้อยู่ ปลากายมันขึ้นมันน่าจะเชื่องนะผมว่านะ ฝนตกไปนี้ปลามันน่าจะขึ้นแบบช้าๆนะเนิบๆเดี๋ยวผมจะพายเรือไปข้างหลังนู่นนะครับ คอยติดตามดูกันไปยาวๆพี่น้อง เน้นๆครับเน้นๆครับ โดนครับโดนครับ ยังอยู่เปล่าครับ คือเงียบไปเฉยเลย ยังอยู่เนาะหลุดแล้วมั้งพี่น้อง เป็นภัยขึ้นนี่ปุ๊บเลย โดนอยู่นะครับเมื่อกี้ หลุดแล้วมั้งพี่น้องคือไม่ดิ้นว่ะ เอ้ย อย่าอย่าทำร้ายฉันแบบนี้ ยังลุ้นดูกันนะครับว่ายังอยู่หรือเปล่านะ แต่ตรงนี้กิ่งไม้นี่ยังดิ้นอยู่นะ นี่นี่นี่เห็นไหม กิ่งไม้นี่ยังดิ้นอยู่ครับปลามันดึงมาทางนี้นะ แสดงว่ามันพันต้นไม้นี่อยู่นะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ย เห็นเงียบไปใจไม่ดีเลยนะ ปล่อยมันเล่นก่อน นี่ครับหางปลาเห็นขาวๆอยู่ตรงนี้ฮะ เห็นเห็นหางปลาแล้วเห็นตัวปลาแล้ว ลงไปเอาปลาก่อนนะครับ แต้มที่สองของเราครับวันนี้ครับมาแล้วครับ ลุ้นดูไซส์กันนะครับ เงียบปิดเมื่อกี้นี้ตกใจหมดนึกว่าไปซะแล้ว ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ โอ้โดนเชิงมันนิดเดียวเลย เฮ้ยมันจะขาดแล้วพี่น้องเอ้ย ทำไงอะ ซ้ำซ้ำซ้ำ เห็นไหมเห็นไหม ทำไงวะ โอ้ไปแล้วมั้ง เดี๋ยวซ้ำมันก่อนพี่น้องไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว อยู่ละเนี่ย เกือบไม่ได้ตัวนะพี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยวนิดเดียวนะ มันจะขาดอ่ะ เดี๋ยวห้อยปืนไว้ก่อนนะครับ มาอันนี้ เต็มเต็ม ดูมันร้อง ปากกายมันร้องอึบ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  เอ้ย แก้วพี่น้อง สุดยอดครับ นี่ ตัวนี้นิดเดียวนะครับจะขาดแล้วนะ โอ้ถ้าไม่ซ้ำนี่ว่าไม่ได้กินอ่ะ ติด มันขาดออกมาตั้งแต่นี่แล้วไง มันมาติดนี่นิดเดียว ซ้ำเอานะฮะ ใสสวยครับ น่าจะมีห้าโลได้ แจ๋วพี่น้อง โอเคนะฮะแต้มที่สองวันนี้ครับมาแล้วครับ ยิงเอาแบบเน้นๆนะฮะขึ้นมาแล้วใจเย็นๆเลยแล้วก็ยิง สองสามวันก่อนหน้านี้ผมยิงอ่ะผมรีบเกินปลาขึ้นปุ๊บใส่ปั้งปลายังไม่ทันได้ลง อันนี้พี่ยุทธบอกว่าต้องใจเย็นๆสโลว์ตัวเองหน่อยนึง ต้องขอบคุณอาจารย์ยุทธนะฮะ เทพปากกายนะฮะจัดไปครับสองแต้มแก้ว ไกลเกิน ไม่โดนนะ ยิงลอดท้องมัน เอ้ยยิงไวเกินไปหน่อยเมื่อกี้น่ะ <laughs> เออ ลอดท้องมันหน่อยเดียว ปลามันพลิกไปงี้ไงถ้ามันแบนมาหาผมนี่โดนเมื่อกี้น่ะมันพลิกไปหาแกน่ะ โอ้เสียดายพี่น้องเลยตัวยังใหญ่ ผมก็ยังใจร้อนอยู่เหมือนเดิมนะเพราะปลาขึ้นยกใส่ตึ้งเลย มันคนมันใจร้อนยิงไวเกินนะครับต้องใจเย็นๆกว่านี้ ฝึกไปเรื่อยๆพี่น้อง โดนครับโดน โดนไหมน่ะ โดนอยู่โดนอยู่ โดนอะไรล่ะ เอาโดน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  โดนอยู่โดนอยู่ โอ้ โอ้ยนึกว่าไม่โดน ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ โอ้ยิงหนึ่งหนึ่งเลย นึกว่าไม่โดนนะ ยังโดนอยู่ครับโยนอยู่ โดนนะครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ สวยสวยครับ
เออปลาไก่ปลาฉลามตัวใหญ่เฮ้ย อู้ยใหญ่
นี่ น่าแกว่าปลากายหรือปลาฉลามใหญ่แท้
ทะลุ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 อยู่
ทะลุทะลุอยู่แล้วแต่ว่ามันทะลุตรงไหนแค่นั้นแหละ
โอ้โหปลาฉลามด้วยเว้ย
โอ้เต็มเต็ม
สิบกว่าวะ
โอ้
โอ้
โหอย่างนะนายยกขึ้นเรือเลยครับ
เฮ้ย
เออ เอาแทงมือหน่อยแทงมือหน่อย
โอ้ครับผม โอ้
สุดยอดเลยพี่น้อง
โคตรใหญ่เลยโอ้โห
นี่ยิงไม่โดนตอนแรก
เย้สิบ ปอ
ตัวนี้ น่าจะมีซิปน่า
สิบกว่าแล้วไข่เต็มท้องไปเลย
น่าจะซิป โอ
โอ้เอาจนได้แล้ว
้ เอาจนได้ตัวที่สามพี่น้อง สามแต้มแล้วนะครับตอนนี้ณจุดนี้นะครับถ้าไม่มีเรือบันไดนี่ไม่มีห้างขึ้นยิงปลานะครับ โล่งๆแบบนี้เลย ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงวันยี่สิบสองนาทีครับ หิวข้าวนะครับเดี๋ยวพักกินขนมกินอะไรก่อนผมไม่ได้เอาข้าวมา ก็เรือบันไดนะครับใครสนใจก็เอาไปทำ ตามแบบได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์เพราะว่าตัวนี้ต้องขอบคุณพี่ยุทธนะครับแนวคิด เรือบันไดนะครับพี่ยุทธจากเพชรบุรีนะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปไปดูได้เดี๋ยวติดแท็กข้างบนนะ สุดยอดนะครับจัดไปครับ นี่ใครเคยกินบ้างเนี่ยสมัยก่อนอันน้อยๆ <laughs> ขนมอะไรไม่รู้ เคยกินตั้งแต่เป็นเด็ก ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ย จัดไปครับนี่บ้าบิน ปกติผมจะมายิงแค่ช่วงเช้า ตั้งแต่ เช้ามืดจนถึงประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมง ลมมันจะมาแล้ว แต่วันเนี้ย เช็คดูพยากรณ์อากาศ ฝนมันจะตกช่วงเช้า แล้วมันก็หยุดแล้วมันก็จะไม่มีลมเลยก็เลย ยิงทั้งวันเนี่ยมันนะ กลับตอนเย็นด้วยนะพี่น้องแต่ไม่ได้เอาข้าวมา มีในขนมเนี่ย ออกมาบ้านมาตีสี่ ไม่ได้เอาข้าวมา ร้านข้าวก็ไม่เปิด กลับไปครับ ล่องเรือกลับลงมายังไม่ทันถึงไหนเลยครับเห็นปลาขึ้นนี่แล้วพี่น้อง นี่แหละตรงพุ่มนี่แหละ จับเวลาดูห้านาทีนะครับ คอยดูกันว่าจะได้ยิงหรือเปล่า โดนไหมโดนนะครับ โดนครับโดนครับ ใจเย็นๆนะครับ พอปลาขึ้นนะยังเพิ่งรีบยิงนะครับนี่ครับ ต้องรอให้มันม้วนลงไปแล้วก็ ยิงนะครับ ได้การว่ะจานจานยุทธ จากวันแรกวันที่สองวันที่สามนี่ยกใส่ยกใส่ วันนี้มันขึ้นปุ๊บรอให้มันกลับตัวแล้วก็เหนียวลงไปครับ โดนครับโดน ได้แกง <laughs> ยังอยู่ยังแรงอยู่ยังแรงอยู่ ถอนสมอ สมอผมก็ไม่ได้ทำเลยนะ นี่ผมก็เอาตะกั่วน้ำน้ำผมเนี่ยมาใส่ <laughs> โคตรเพี้ยวอ่ะ จะต้องใส่สองอันนะสองฝั่ง ถ้าไม่งั้นนี่เรือมันจะหมุนนะครับ จัดไปน้อง น้ำไม่ลึกแค่นี้แหละ เดี๋ยว พันอะไรเยอะแยะ ได้ตัวแล้วครับ นี่ครับ อยากมันระวังไอ้นั้น เดี๋ยวมันจะบาดมือเอา นี่พี่น้อง เดี๋ยว นี่ โดนเต็มเต็มลำครับ นี่ครับ เข้าตรงนี้ครับเต็มเต็มเลยน้อง ถึงตัวไม่ใหญ่แต่ก็ได้ผลงานครับ ไซส์สามโล แก้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยพี่น้องลุยต่อไปครับ โดนเต็มๆครับวันนี้ ไม่เหลือ
ดูดูมันจะวิ่งนะครับปึ๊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 บ นี่นะฮะ เห็นเต็มๆครับโดนเต็มๆครับ หัวนี่ครับพี่น้อง เออเออ ยังดึงอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ได้สูตรใหม่ขอบคุณอาจารย์ยุทธนะฮะโอ้สูตรนี้ได้เรื่องเลยอาจารย์ ปลาขึ้นนี่ไม่ต้องรีบยิงนะฮะ อาจารย์ยุทธบอก ต้องรอให้มันลงก่อนนะครับใจเย็นๆนะเรือล่ม ดูน้ำลึกหรือเปล่านะตรงนี้ ปลาพาสายดึงลงไปนู่น น้ำลึก เอาชูชีพไปไหมน้อง อันตราย โอ้ ยังดึงอยู่นะครับ ปลายังดึงแรงอยู่เลย ต้อง safety ตัวเองหน่อย มาไหม มาไหม มาไหมไม่มี ตัวปลาไหม โอ้ย เจอแล้วครับเนี่ยครับ โอ้โหเต็มเต็มลำครับ ไปแล้วพี่น้อง แต้มที่ห้าครับ จัดไปครับ แก้ว จัดไปครับแต้มที่ห้าแก้ว โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนครับโดนครับ นะครับขึ้นไกลนะครับเปิดกล้องไม่ขึ้นนะครับ ปิดกล้องขึ้นครับ ใส่สวยครับตัวนี้ใส่สวยครับ มันยังสู้อยู่ครับมันยังสู้อยู่ครับ มันยังไม่ยอมครับจับกระบอกไว้ดีๆครับเดี๋ยวมันหลุดน้ำ เดี๋ยวมันหลุดมือตกน้ำ ยิงไกลนะตัวนี้ เสียดายไม่ได้ช็อตนะ ยิงเสร็จแล้วค่อยเปิดกล้องนะครับ เดี๋ยวลงไปดำเอาปลานะพี่น้อง มัดเรือไว้นี่ก่อน ลงน้ำฟรีครับพี่น้องหลุดไปเฉยเลย โอ้ตัวยังใหญ่ บ่ได้ครับ ไป ฟ้าร้องคึมคำคึมคำมานู่นแล้ว เดี๋ยวล่องไปนู่นพายเรือล่องไปนู่นเผื่อเจอมันขึ้นก็เดี๋ยวเขายิงตรงนู้นใกล้ๆเรือเอ้ยใกล้ๆรถนู่น ใกล้ถึงแล้วเหลืออีกประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ อู้สะพานนู่น ไป ผลงานวันนี้ หกแต้มครับวันนี้ ยอด นี่ตัวไม่ใหญ่นะ ใหญ่อยู่ ไซส์เจ็ดไซส์แปด ไซส์เก้าอยู่ครับประมาณนี้แหละ สุดยอดวันนี้ ฝึกอยู่ สี่วันนะวันนี้วันที่สี่ สองวันแรกนี่ยิงยิงไม่โดนปลาวันที่สามได้ปลาตัวหนึ่ง วันนี้ได้หกตัวนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ยุทธนะที่ชี้แนะนะครับว่าให้ใจเย็นๆนะครับเวลาปลาขึ้นอย่าเพิ่งรีบยิงนะ ก็ได้ผลจริงครับวันนี้ อ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับแล้วก็ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ ฟาดดูนู่นนะ เอฟ ซี อ่ะ <laughs> สุดยอดสุดยอด ก่อนกลับแวะบ้านพี่กรณ์นะครับเอาปลาให้พี่กรณ์หนึ่งตัว นี่ใช้นี่กำลัง ตัวนี้ตัวนี้เพิ่งยิงใหม่ๆสดๆลาบได้ตัวนี้ ยังไม่ตายเลย
<laughs> ขอบใจหลายๆเออ
แจ๋ว ครับผมเดี๋ยวมาใหม่
แล้วว่าใหม่
<laughs>